เหรียญหลวงพ่ออินแปลง ท้าวเวสสุวรรณสมโพธิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปี วัดมหาพฤฒาราม วรวิหาร กรุงเทพมหานคร พิธีพุทธาภิเษก แปด พฤษภาคม สองห้าหกห้า อันนี้เป็นเนื้อ เนื้อทองฝาบาทครับ ข้างหน้าเป็นรูปหลวงพ่อพระเจ้าอินแปลง ครับเหรียญรุ่นนี้จะสร้างโดยมียันพุทธนะครับ มี มีครับลงอักขระพุทธไว้ตั้งข้าง แล้วก็มีหมายเลขกำกับนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ทุกองค์ ด้านหลังจะเป็นเท้าองค์ท้าวเวสสุวรรณ